เราเนี่ยนะฮะส่งออกทองคำไปกัมพูชามูลค่ากว่า 60,000 ล้านบาท
ค่ะ
อันดับหนึ่งเนี่ยที่ส่งออกไปสูงสุดเราส่งไปสวิตเซอร์แลนด์ อันดับ2ไปกัมพูชา งงเลยฮะ
อืม
เฮ้ยกัมพูชาประเทศเล็กๆทำไมเอาทองอะไรไปเยอะแยะขนาดนั้น
อืม
แล้วเมื่อวานเนี่ยทางประธานสภาอุตสาหกรรมบอกว่า มันจะเกี่ยวกับสแกมเมอร์หรือเปล่า แบบแทนที่จะเอาเงินสดไป
อืม
เราก็ส่งเป็นแบบทองคำไป
อืม
จากประเทศไทยไปยังกัมพูชา อันนี้แกก็บอกว่าต้องตรวจสอบก่อนนะ ทีนี้ฮะหน่วยงานภาครัฐขานรับแล้ว เบื้องต้นท่านผู้ชม นายธีรัตน์อัตนวานิชอธิบดีกรมศุลกากร ออกมาตอบประเด็นนี้ครับท่านผู้ชมฮะเอาเรื่องแรกก่อน ท่านยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ย พบว่ามีการส่งออกทองคำไปกัมพูชาเยอะจริงครับ แต่ท่านบอกว่าไม่สามารถระบุมูลค่าชัดเจนได้นะฮะ อันนี้อธิบดีกรมศุลกากรบอกไม่สามารถระบุได้นะแต่ถ้าเป็นตัวเลขที่เมื่อวานสภาอุดกกรเขาเปิดเผยมาเนี่ยเขาบอกตีเป็นเงินไทยนะฮะตีเป็นเงินบาทเนี่ย
ค่ะ
68,000 กว่าล้านบาท ซึ่งมันสูงมากนะครับ ทางอธิบดีกรมศุลท่านก็บอกต่อนะครับที่เราส่งออกไปกัมพูชาเนี่ยมีทั้งทองแท่ง แล้วก็ที่แปรรูปเป็นอัญมณีถามว่าเอ๊ะทำไมส่งไปกัมพูชาเยอะเพราะแบบนี้ครับเพราะตลาดกัมพูชาถือเป็นตลาดใหญ่
ค่ะ
มีกลุ่มที่มีกำลังซื้อ ซึ่งในแง่การส่งออกทองคำไม่ใช่ธุรกรรม หรือเป็นสินค้าต้องห้ามแต่อย่างใดนะครับ ส่วนที่ว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องไหม
อืม
เอาทองคำออกจากประเทศไทยไปเยอะ แล้วเวลาเราจะซื้อเนี่ยก็ต้องเอาเงินบาทไปแปลงสภาพอะไรกันอีกเนี่ยนะครับ แล้วทำให้ค่าเงินบาทแข็งอย่างที่กกร.เขาบอกเมื่อวานครับ อธิบดีกรมศุลกากรท่านบอกนะครับ ว่าประเด็นที่ทำให้เงินบาทแข็งค่าเนี่ยคือการนำเข้าและส่งออก ซึ่งก็มีผลต่ออัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ดังนั้นถ้ากังวลเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนครับ จึงต้องออกมาตรการดูแลไม่ให้เงินบาทผันผวนมาก ซึ่งอาจจะหารือร่วมกันกับผู้ค้าพูดง่ายๆประเด็นนี้ท่านไม่ได้ตอบแบบชัดเจนหรือฟันธง
ค่ะ
ว่าเออเอาทองออกไปเกือบ 70,000 ล้านจริงๆตัวเลขนี่เกือบ 70,000 ล้านด้วยนะฮะท่านผู้ชมฮะท่านไม่ได้ฟันธงว่ามันเกี่ยวข้องกับการที่ทำให้เงินบาทแข็งค่าหรือไม่ท่านก็ตอบกลางๆเนี่ยมันก็มีผลกระทบต่อคนนำเข้าส่งออกแม้เงินบาทแข็งค่านะครับแต่ท่านก็บอกว่าหลักๆแล้วที่เงินบาทแข็งเนี่ยน่าจะมาจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าอันนั้นน่าจะมีน้ำหนักมากกว่านะครับ